สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำปลาเต้าหู้ เป็นปลาเจ ปลามังสวิรัติ ทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ผสมน้ำหมักก่อนค่ะ ก็จะมีเกลือ น้ำตาลทราย ใส่ชามใหญ่หน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เอาสาหร่ายทะเลที่เอาไว้ทำข้าวห่อทำซูชิแบบนั้นนะคะ เอามาฉีกผสมลงไป เพื่อให้มีกลิ่นหอมสาหร่าย กลิ่นหอมแบบทะเลทะเลค่ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้กระดานแบบนิ่มนะคะ ถ้าแบบแข็งเนื้อก็จะแน่นไปซะหน่อย ก็แล้วแต่ชอบค่ะ เอามาแบ่งให้เป็นชิ้นๆ ก้อนหนึ่งก็แบ่งได้ประมาณสามชิ้นอะค่ะ ให้แบ่งตามยาวนะคะ วางชิ้นเต้าหู้ให้นอนลงค่ะ แล้วเราก็ตัดแต่ง แต่งให้ตรงกลางโค้งนูนค่ะ แบบเนื้อปลา แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จับชิ้นเต้าหู้นี่ค่ะ ให้ตั้งขึ้น แล้วก็บั้งด้านบนค่ะ ตรงส่วนที่โค้งนูนนี่ค่ะ ให้เป็นริ้วๆ ให้ลึกลงไปประมาณสักเซนหนึ่งก็ได้ค่ะ พลิกก้อนเต้าหู้ให้หงายขึ้นค่ะ แล้วเราก็เอามาบั้งให้เป็นริ้วๆค่ะ ให้เป็นเหมือนกันทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ ให้หมดเต้าหู้ที่เราเตรียมไว้เลย ที่เราบั้งแบบนี้ก็เพื่อให้เห็นเป็นลายของเนื้อปลาค่ะ แล้วก็ทำให้เต้าหู้เนี่ยค่ะ ซึมน้ำซีอิ๊ว น้ำหมักได้ดีขึ้น นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ริ้วๆค่ะ เสร็จแล้วก็เอาแช่ไว้ในน้ำสาหร่ายที่เราทำไว้ค่ะ ขยับชิ้นเต้าหู้นิดนึงนะคะ ให้น้ำซึมเข้าไปตามร่องที่บั้งไว้ อันนี้เราก็จะแช่ไว้ค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อันนี้ก็คือแผ่นสาหร่ายย่างที่เราเอาไว้ทำซูชิข้าวปั้น อันเดียวกับที่เราเอาใส่ในน้ำหมักเมื่อกี้อะค่ะ เราจะเอามาทำเป็นหนังปลา ก็ให้เราเนี่ยค่ะ วัดขนาดด้านบนด้านที่โค้งๆอะค่ะ ให้ได้ขนาดกว้างคูณยาว แล้วเราก็เอาขนาดนั้นนะคะ มาตัดกับแผ่นสาหร่าย ตัดให้ครบจำนวนเต้าหู้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือแผ่นแป้งที่เอาไว้ห่อแหนมเนือง เราก็จะเอามาทำเป็นหนังปลาอีกชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นนอก ที่เวลาเราทอดแล้วก็จะกรอบๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ยึดไม่ให้แผ่นสาหร่ายหลุดออกจากก้อนเต้าหู้ค่ะ เอามาตัดให้ขนาดพอดีกับแผ่นสาหร่ายเลยนะคะ ผสมแป้งค่ะ เอาไว้เป็นตัวประสาน จะใช้แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ ให้มีลักษณะข้นๆค่ะ ทีนี้ก็มาประกอบชิ้นเต้าหู้ให้เป็นปลาเต้าหู้กันค่ะ เอาด้านโค้งขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็เอาแผ่นสาหร่ายค่ะ วางปิดด้านบนเลย ให้แปะด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ไป อันนี้ไม่ต้องทากาวค่ะ เพราะว่าสาหร่ายเนี่ยเวลาโดนน้ำแล้ว ก็จะอ่อนตัวแนบกับเต้าหู้เอง เอาแผ่นแป้งแช่น้ำแป้งก่อนค่ะ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งให้นิ่มก่อนนะคะ ค่อยเอาไปแปะทับบนแผ่นสาหร่าย อันนี้ก็จะนิ่มไปนิดนึงค่ะ ให้แปะด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ไป อันนี้เราจะต้องวางให้เป๊ะเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงออกแล้วเนี่ย เขาจะติดกันหลุดออกมาทั้งหมดเลยค่ะ ไอ้ส่วนเกินเราก็ตัดออกนะคะ แล้วมาตั้งกระทะทอดกันค่ะ เรียกว่าจี่ดีกว่านะคะ เพราะว่าใส่น้ำมันนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยน้ำมันนี่ค่ะ ให้ทั่วกระทะเลย น้ำมันไม่มากนะคะ แล้วเราก็เอาชิ้นปลาเนี่ยค่ะ ปลาเต้าหู้นะคะ ลงจี่ ให้วางด้านที่มีแผ่นสาหร่ายลงจี่ก่อนเลยค่ะ ระวังอย่าให้ด้านนี้เจอกับน้ำมันเยอะๆนะคะ เพราะจะทำให้แผ่นแป้งฟู แล้วก็หลุดจากก้อนเต้าหู้ได้ แบบนี้ค่ะ ให้เจอน้ำมันได้นิดหน่อย พลิกปลาเต้าหู้ทอดได้ครบทุกด้านเลยนะคะ ทอดให้เหลืองเกรียมเลยค่ะ ตามที่เราจะทานเลย ยกเว้นด้านบนค่ะ ที่จะไม่ต้องทอดมาก เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้โดนน้ำมันก็จะฟูๆเหมือนหนังปลาเลยนะคะ พอเอาปลาเต้าหู้ขึ้นแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เอาตามที่ทานเลย ถ้าหากว่าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว คนให้น้ำตาลละลาย ให้น้ำมันน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวเนี่ยรวมตัวกัน แล้วก็ให้เดือด เดือดแป๊บหนึ่งก็พอนะคะ ไม่ต้องนานมาก เพราะจะทำให้ซีอิ๊วเหนียวเกิน แล้วเอาปลาเต้าหู้เนี่ยค่ะ ลงคลุกให้ทั่วเลย แต่ด้านบนไม่ต้องคลุกนะคะ เพราะจะทำให้หนังปลาหลุด ไฟก็อย่าแรงมากเกินไปนะคะ จะทำให้น้ำซีอิ๊วเนี่ยข้นเกินไป ส่วนด้านบนตรงนี้ค่ะ เราใช้ช้อนตักราดเอา แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปลาเต้าหู้ทอด ราดซีอิ๊วขาว น่าทานมากเลยนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลย พร้อมกับกะหล่ำปลีหั่นฝอย เอาน้ำซีอิ๊วที่เหลือค่ะ มาราดบนชิ้นเต้าหู้ ราดให้ฉ่ำๆได้เลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ จะอร่อยมากเลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ เจมังสวิรัติวีแกน ทานได้หมดเลยค่ะ อันนี้เราก็จะได้มีวิธีทานเต้าหู้ให้หลากหลายยิ่งขึ้น ทีนี้ก็มาชิมกันค่ะ ตรงแผ่นสาหร่ายเนี่ยค่ะ พอโดนน้ำซีอิ๊วแล้วก็จะนิ่ม หั่นลงไปได้ง่ายเลย อันนี้เลือกเต้าหู้หน่อยนะคะ อย่าใช้เต้าหู้เนื้อแข็งไปจะไม่อร่อย นี่ค่ะ น่าทานมากเลย รสจะออกเค็มๆ หวานๆ หอมกลิ่นสาหร่าย กลิ่นทะเลทะเล อร่อยดีค่ะ รสชาติที่ปรับได้ตามที่ทานเลยนะคะ ตัวของเนื้อเต้าหู้เนี่ยค่ะ มีรสดีเพราะว่าน้ำซีอิ๊วเนี่ยเข้าไปตามรอยบั้ง ถึงแม้ว่าจะเป็นชิ้นใหญ่แต่ก็ไม่จืดนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกับคุณนายเข้าครัวในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ